ฮัลโหลแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมครับก็จะมาสอนทำระบบเลเวลอัพที่เราสามารถปรับแต่งค่า buff ค่าพลังของเราได้ แบบกำหนดเองนะครับผม ซึ่งก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันหรือเป็นพลังหรือเพิ่มเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค ซึ่งแบบนี้ผมก็จะแจกให้ไปศึกษากันแน่นอน แต่ว่าผมไม่ได้แจก ฟรีๆแน่นอน คือผมจะซ่อนรหัสลับไว้ในนี้แหละ ประมาณ4ตัวเนาะ โอเค ก็ก่อนที่ไปรับชมกันแล้วผมก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ขั้นแรกผมให้เราต้องมี command ก่อนเนาะ โดยผมโหลด slash give sp แล้วก็ตามด้วย command ครับผม บล็อกครับผม แล้วก็ enter ไปเนาะระบบเลเวลผมมันจะทำงานโดยการแบบ ลบXP อันเนี้ย mid XP ที่ว่าเราได้ที่มันออกมาจากขวดหรือ จากการฆ่ามอนอะไรก็ตามแต่มันก็จะได้มาทั้งหมดเลยเนาะนี่ เห็นไหมมันก็จะเพิ่มมาเนาะซึ่งเมื่อเวลเราปุ๊บ นี่หน้าต่างอันนี้ก็จะเปิดขึ้นมาพร้อมกับ ขึ้นมาว่าbuff point เนาะซึ่งเราครับผมก็ สามารถกด มาที่ตรงนี้ผมแล้วก็กดมันจะมีเลือดป้องกันแล้วก็โจมตีซึ่งใครจะเอามากกว่านี้ก็ได้เนาะ ถ้าเกิดผมได้เลือดผมก็จะได้ buff เพิ่มเลือดมานะครับผมโดยเป็น buff ถาวรเลยเนาะ ก็นั่นแหละโอเค เมื่อ level up ต่อเราก็จะได้ point มาเรื่อยๆเนาะนี่แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มันแสดงผมเราก็ สามารถกดปิดไปได้นะครับผมนี่ เราสามารถปิดไปได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกผมให้เราหาพื้นที่นิดนึงในการมา command แล้วก็ วางไปเลยผมจากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของแถบอันนี้กันเนาะเราก็ใช้เป็น execute at a นอน3ตัวแล้วก็ตามด้วย title ลาวครับผม at s action bar ผมแล้วก็ตามด้วย round text เราต้องมีระบบเลเวลก่อนนะก่อนที่เราจะไปทำระบบอัพอะไรได้เนาะ round text แล้วก็ตามด้วย text ครับผมปุ๊บแล้วก็ custom ยังไงก็ได้เนาะ นะครับผมประมาณนี้เลยเราก็ปรับเป็น repeat always active delay สัก5แล้วกัน ปึ๊บ ถ้าไม่ขึ้นเราก็ลองเช็คดีๆว่าเราผิดตรงไหนเนาะอันนี้เราผิดตรง scoreboard โอเคผมเมื่อกี้เราใส่วงเล็บผิดเนาะมันก็นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวไปปิด command ในตัวแสดงเลขไปหนึ่งผมเมื่อทำเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะให้เราเข้ามาที่ช่องแชทของพิมพ์ครับ scoreboard objective add level เนาะแล้วก็ dummy ประมาณนี้เลย ก็จะได้เลเวลมาแล้วเนาะให้เราใช้ object ที่เราใส่ไปทั้งหมดเนาะของเราก็จะมีทั้งหมด เท่าไหร่ ของเราใช้เป็น SP นี่หว่า โอเคมี3ตัวก็พิมพ์เลยผม3ตัวอันนี้ก็นั่นแหละจากนั้นก็ต่อเข้ามาผม3อันเนาะ ก็จะให้มันแสดงเลขผมจากนั้นก็ใช้เป็น scoreboard player add a level 0ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลย ตัวที่2ก็เหมือนกันเลยเนาะ p 0แบบนี้เลยนะครับผม อันที่3ก็ p 0ปึ๊บ โอเคมันก็จะขึ้นมา0 0แบบนี้เนาะต่อมาผม จะเป็นในส่วนของการโยนขวด bottle ให้เราได้ XP นั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยเนาะซึ่ง XP ที่เราจะเอาก็คือไอ้เม็ดสีเขียวที่มันวิ่ง5 3ตัวนี่แหละ5ตัวนี้ละ <laughs> จะเนอร์ทำไม โอเค เราก็วางไปเลยนะผมนี่วางไปเลย1จากนั้นก็เข้ามาที่ command ผมพิมพ์ครับ เราครับก็จะพิมพ์เป็น execute at e type เท่ากับ xp off ประมาณนี้เลยเนาะนี่ แล้วก็ปิดประมาณนี้เลยจากนั้นก็ขีด3ตัวแล้วผมจำด้วย scoreboard ครับผม player at p xp แล้วก็ตามด้วยจำนวน xp ที่เราต้องการเนาะ ซึ่ง 1 xp ที่เรา 1 xp ไอ xp off อันนั้นที่เราจะใช้เราก็เท่าไหร่ดี เอาสัก5แล้วกันเนาะประมาณนี้เลยเราก็ปรับเป็น repeat always active delay 1ก็พอแล้วเนาะ หรือจะไม่ใส่เลยยิ่งดีนะครับผมประมาณนั้น โอเคเราก็ปิดไปครับเรามาโยนดูกันปึ๊บ โอเคมันก็จะขึ้นมาใหม่แล้วเนาะซึ่งก็ปกติเนาะถ้าเราจะทำพิเศษ แล้วคือผมอันต่อมาเนาะก็จะปรับเป็น เชียนคอน always active ครับผมจากนั้นตามด้วย execute at e type เท่ากับ xp off ครับผมประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ตามด้วย q s s โอเคมาลองโยนดูใหม่ โอเคมันก็จะขึ้นแค่รอบเดียวแล้วเนาะก็ประมาณนี้แล้วผม อย่างต่อมาครับผมก็ปรับเป็นเชียนคอน always active ตามด้วย execute ครับผม at a score เท่ากับ lv เท่ากับ0ไปจนถึง5นะครับ ก็ปิดไปเลยจากนั้นก็ ขีดขีดแบบนี้นะครับผม ต่อมาก็จะใช้เป็นในส่วนของ อะไรวะ เราอย่าเพิ่งเราก็จะมาตรงนี้ก่อนเนาะเราใช้เป็น xp เท่ากับ 25 จุดๆประมาณนี้เลยเนาะ โอเคต่อมาก็จะเป็นการกำหนดในส่วนของเลเวลครับผมว่าเราต้องการให้ เลเวลเท่าไหร่ในการลบ XP ที่ 25 นะผมเราก็จะเอาเลเวล 0 ไปจนถึงเท่าไหร่ดี เริ่มต้นที่ 0 ไปจนถึง เอา 10 ก็ได้เนาะแล้วแต่หรือจะเอา 5 ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็น 5 กัน โอเคแล้วก็ขีดแบบนี้จากนั้นก็ตามด้วย scoreboard player remove at p xp 25 ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ปิดไปครับผม ก็โอเคมาลองใหม่เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคเราก็ปรับเป็นเขียนคอร์ไวทีเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ใช้เป็น execute at a score เท่ากับ lv เท่ากับ 0 ไปจนถึง 5 แล้วก็จะขีดแบบนี้แล้วก็ใช้เป็น scoreboard player at p p สิครับ at p แล้วก็ตามด้วย level 1 อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราต้องไป reset ก่อนนะนึง โอเค reset จากนั้นก็ย้อนดู อ๋อเราใส่อันนี้ผิดเราใส่สกอร์ผิดเนาะ ของเราใช้เป็นเลเวลครับผมอันนี้ผมใช้เป็นตัวเดิมเนาะ แล้วก็เลเวลอย่างนี้เลยเนาะ โอเคเราไปแก้ก่อนว่าอยู่ เลเวลประมาณนี้เลยเดี๋ยวไป reset ใหม่ก่อนนะ ก็นั่นแหละ โอเคเวลก็จะขึ้นมาประมาณเนาะเมื่อXP เราถึงที่กำหนดนั่นเอง เรากำหนดที่ 25 มันก็จะขึ้นไปครับผมประมาณนั้นเลยเนาะ ซึ่งเมื่อถึง เวลที่เรากำหนดแล้วมันก็จะไม่นับอย่างเดียวเนาะประมาณนั้นเลย ก็ปิดไปก่อนนะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของให้ในส่วนของ state point นะครับผม ก็ปรับเป็น Chain Conservative ครับผมจากนั้นก็ ใช้เป็น execute at a score เท่ากับ lv เท่ากับ 1 ไปเรื่อยๆนะครับผมหรือใครจะใช้เป็นระหว่างเลเวลก็ได้เช่น ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการ 0 ไปจนถึง 3 เนี่ยจะให้ state point อยู่ที่ 1 หรือจะเอาไว้ก็ได้เนาะแต่ว่าผมจะทำแบบนี้ดีกว่ามันง่ายดีก็คือเราจะไม่จำเป็นต้องทำซ้ำเลยก็คือ ต่อให้คุณอ่ะมันจะเริ่มต้นจากเลเวล 1ใช่ไหมเราก็ใช้เป็น 1 ไปเรื่อยๆผมก็คือเหมือนแบบว่า ถ้าเกิดเราเลเวล 1จนถึง 1000อ่ะถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 1000 ใช่ไหม มันก็จะ สามารถ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะได้จนถึง 1000 แต้มนั่นแหละไม่รู้จะเรียกอะไรเนาะ <laughs> โอเคก็ใช้เป็น scoreboard player at p ครับผมแล้วก็ตามด้วย เราใช้เป็น sp นะครับผม sp เท่าไหร่ ไม่ใช่ P S P เหรอ S P โอเค เราก็ add โอเคแล้วก็ใช้เป็นเลเวลโอเค อ๋อนี่ไงมันก็จะขึ้นแล้วนี่ประมาณนี้ โอเคนึกว่าเฟียวซะอีกไหม <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นเลยนะครับโอเคขอโทษขอโทษ โอเคเมื่อได้ประมาณนี้แล้วเราก็เหลือทำในส่วนของDialog Open นะครับผมโอเคก่อนที่จะไปทำก็ให้เราเข้ามาที่นี่ครับผมพิมพ์ slash give at p spawn -x นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็1แล้วก็ตามด้วย51ปึ๊บก็จะได้มานะครับประมาณนี้เลย เราก็หาพื้นที่ดีๆในการวางนะครับผมโดย เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนคือ Dialog Open ผมสามารถใช้งานได้ในระยะ 63 บล็อกเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมได้วัดแล้วเนาะนี่ ผมได้วัดจนถึงตรงนี้เนาะ ก็คือมันจะอยู่ได้ถึงแค่ 63 นะครับผมโดย เมื่อถึง 64 ครับเนี่ยเลยตรงนี้มาปุ๊บ มันก็จะ ไม่ทำงานนะครับผมโดย Dialog Open มันจะไม่เปิดนั่นเองก็ประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคโดยระยะ 63 บล็อกนี่ผมว่ามันกว้างนะดูดินับจากจุดศูนย์กลางนับจากตัวมันเลยเนาะ คือมันกว้างมากเลยเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราคืนค่าสภาพพื้นที่กัน โอเคก็ประมาณนั้นเลย โอเคเราก็หาพื้นที่ดีๆในการวางเนาะ ก็แนะนำให้วางในส่วนของกลางแมปหรือใครจะทำแบบเยอะๆก็ได้นะครับฝนตกอีกแล้ว ก็หลายๆคนก็จะถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าต้องการทำให้มันแบบพื้นที่มากกว่า 63บล็อกมันทำได้ไหม มันทำได้ผมแต่ว่าคุณต้องทำหุ่น NPC ตรงเนี้ย ให้เหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะเหมือนกันแบบสมมติ63บล็อกเลยมาครับผม แล้วก็เบิ้ลมาตรงนี้อีกครับผมนับไปอีก63บล็อก แล้วเราก็มาวาง NPC ตรงนี้ ประมาณนั้นเลยเนาะ ซึ่งมันก็จะลำบากนิดหน่อยแต่63บล็อกผมว่ามันน่าจะเพียงพอสำหรับการ ทำ map เขาเรียกว่าอะไร map MMO สัก map หนึ่งก็น่าจะพอไหวอยู่เนาะ63บล็อกเนี่ย โอเคเราก็หาจุดวาง command เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นหุ่น ซึ่ง การทำ buff ครับผมก็มีส่วนในการทำให้ command ยาวขึ้นด้วยนะครับโอเคเราก็ไม่ใส่อะไรหรอไม่ใส่ชื่อแล้วกันก็ประมาณนี้เลยก็จะไม่มีชื่อประมาณนี้เลย เราก็มา setting นิดนึงก็ จะบอกว่า อัพ ค่า state แล้วกันโอเค อัพค่า state ประมาณนี้เลย ก็จะมีให้เลือกหนึ่ง ผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่ง buff ด้วยกันเพราะว่ามันจะยาวเกินเนาะคลิปนี้โอเคแล้วก็จะให้เป็น buff เลือดแล้วกันเนาะไหนว่าปึ๊บ โอเคประมาณนี้เลยโอเคแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับผมเข้ามานี้มันก็จะ ก็ประมาณนี้เลยนะ จะให้เรายืนมายืนแบบจุ้มแนบกับตัวนี่นะตัว NPC นะแล้วเข้ามาที่ครับผมพิมพ์ครับ tag at e r เท่ากับ1แล้วก็ at หรือเผื่อใครที่เกียจลบแท็กตัวเองก็ใช้เป็น type นะ type เท่ากับ npc แล้วก็ at เราจะใช้เป็น at อะไรดี at อะไรดี up s แล้วกัน ปึ๊บ ประมาณนี้เลย ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันขึ้น play sound แล้วก็ขึ้นอักษรด้านหน้าจอกันเนาะวางไปก่อน 2 อัน อันที่ 3 ก็จะเป็น dialog โอเค ช่างมันเถอะ แล้วก็ execute as a score เท่ากับ level เท่ากับ 0 ไปเรื่อยๆ โอเค ประมาณนี้เลย เอ๊ะ ใช้เป็น 1 ไปเรื่อยๆดีกว่า เราก็จะให้มันขึ้น level up ตลอดนะครับผม ประมาณนั้นเลย นะ โอเค แล้วก็ขีด 3 ตัวไป แล้วก็ใช้เป็น title add p title นะครับผม แล้วก็นี่ปุ๊บปุ๊บโอเค เสร็จครับผมประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ play sound ผมแล้วก็ใช้เป็น execute as a score เท่ากับ level เท่ากับ 1 ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือฉบับคนขี้เกียจทำในส่วนของ play sound แบบเขาเรียกว่าอะไร แบบ play sound เยอะๆนั่นเอง ช่างมันเถอะ แล้วก็ขีดๆไปแล้วก็ play sound random dot level up นะครับ add p ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เนี่ยมันก็จะขึ้นเสียงมาประมาณนี้เลย บางทีมันจะเกินมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมอย่าไปตกใจ <laughs> เดี๋ยวมันก็ลบให้เราเองแหละประมาณนั้น ต่อมาก็ ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร แบบไอตอนต้นคลิปที่ว่าผมเคยทำให้ดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ execute ครับผม as a score เท่ากับ lv เท่ากับ 1 ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขีดประมาณนี้เลย แล้วก็ dialog เขียนยังไงวะ เป็นหนึ่ง ลืม เอ้ยไม่ต้อง พิมพ์ไปเลยแล้วกัน dialog เขียนถูกไหมอะ dialog open add e type เท่ากับ npc dot tag เท่ากับ เราตอนแรกเราใช้เป็น tag อะไรวะ tag up skill up s ik แล้วก็ add p ประมาณนี้เนาะ น่าจะสกอร์ผิดอีกแล้วนะครับผม เราใช้เป็น level โอเค ก็อย่าตั้งยาวแล้วกันเนาะ ให้ตั้งเป็นแบบตัวสั้นๆเนาะ โอเค มาลองดูใหม่ นี่ผม เมื่อวิวแล้วผมวิวเราใช่ดิ หน้าต่างการอัพอะไรนี่มันก็จะขึ้นมาเนาะ หรือตั้งชื่อก็ได้นะว่า up skill up อะไรก็ได้เนาะเราตั้งชื่อนิดนึงแล้วกันเพราะความเท่ เมื่ออัพปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนั้นเลย <laughs> ขอโทษด้วยแล้วกันโอเค ก็ เมื่อเราเสร็จอย่างนี้เราจะมาทำในส่วนของหุ่นต่อนะครับผม โดยหุ่นเราจะต้องมีทั้งหมด2ตัวครับ ที่เราจะให้มันแบบสามารถปรับเปลี่ยนค่าอะไรที่เราต้องการได้นะครับผมว่าเราต้องการปิดหรือไม่ต้องการปิดอะไรประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งเราใช้ตัวนี้ผมเป็นตัวในส่วนของตั้งค่าปิดเปิด ปิดเปิดแม่ง ใช้ <laughs> อย่างนี้แหละ ง่ายดี เราก็ต้องมี2ปุ่มนะครับผมประมาณนั้นเลย อันแรกเราเขียนมาปิด อันสองเปิดก็ได้ครับผมประมาณนั้นเลย แล้วก็ใช้เป็น แท็ก @p อันนี้มันปิดใช่ไหม ปิดก็ต้องเป็น remove เนาะ remove show แล้วกัน <laughs> ไลซินคิดมาการคิดชื่อแท็กเนี่ย แท็ก @p at show ประมาณนี้เลย เรา play sound ให้หนึ่ง play sound mob dot villager dot no at p อันที่สองก็เหมือนเดิมเลย play sound mob dot villager dot yes at p ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยว reset score มัน ไป reset ดิ เดี๋ยวได้ละ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของการอัพค่า buff แล้วก็การ reset ค่า buff เลยเนาะ งงอะดิ งงอะดิ งงเหมือนกัน <laughs> โอเค มา เริ่มต้นทำกันเลยดีกว่า ถ้าในผมตอนนี้ก็ เราต้องการกี่ buff อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ buff เดียวเนาะ ซึ่ง buff เดียวเนี่ย มันใช้ถึงแบบ ใช้แค่1 command ก็พอเนาะ ถ้าเกิดแบบ ถ้าจะทำแบบแค่อันเดียวจริงๆ แต่ว่า เราจะทำหลายขั้นไง เราทำขั้น1ขั้น2ขั้น3ได้ เราก็ต้องทำมา3อันประมาณนี้เลยเนาะ เราก็จะมาทำแท็กไอตัวที่มันไม่แสดงครับผม เราครับก็ใช้เป็น แท็ก @p at heal แล้วกันประมาณนี้เลย โอเค ซึ่ง ก็ตรงนี้ครับผมจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการเสีย ไม่สิ ใช่ใช่ถูกแล้ว มันต้องเสีย มันต้องลบไอ้ state point ก่อน ถ้าเราไม่มี state point เราก็จะ ไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ก็คือถ้าไม่มี state point ก็จะไม่สามารถแลก buff ได้อะไรประมาณนั้นเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาจะมาทำกันเลยดีกว่า ผมปรับเป็น repeat all active หรือ 15 เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ จะใช้เป็น scoreboard player test at a tag เท่ากับ เมื่อกี้เราใช้เป็น heala อะไรวะ ความจริงใช้แท็กสั้นๆเถอะ ขอร้อง <laughs> ใช้เป็น hp แม่งเลยพอ โอเค ใช้ hp เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็ใช้เป็น sp 1 โอเค เพราะว่าเราต้องการให้มันใช้แค่1ประมาณนี้ น่าจะถูกแล้ว ลองใช้เช็คนิดนึง โอเค no target แล้วถูกแล้ว โอเค ต่อมาก็ change column active แล้วก็ใช้เป็น scoreboard player remove at a tag เท่ากับ hp ครับผม ตามด้วย ผม ตามด้วย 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 ตามด้วยอะไรวะ <laughs> ก็จะตามด้วย sp 1 ประมาณนี้เลยเนาะ ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ หรือว่าใช่ tag at a tag เท่ากับ เมื่อกี้เราใช้เป็นอะไร HP ใช่ไหม HP แล้วก็จะให้มัน add HP 1โอเค <laughs> ประมาณนี้เลย อันสุดท้ายก็มาไปผมเขียนความหมายที่แล้วก็ทำด้วย tag add a remove HP ประมาณนี้เลยเนาะก็เรียบร้อยจากนั้นก็มาวาง อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบการเอา skill point ครับผมเอ้ยเอา stat point ผมไปแลกเป็นค่า buff นั่นเอง ซึ่งเรายกตัวอย่างเป็นค่า buff เป็น HP นะครับ ประมาณนั้นเลย เป็นแบบการเพิ่มจำนวนเลือดนั่นเอง ฝนตกอีกแล้ว โอ้โอเค เราก็วาง command ไปครับผมหนึ่งอัน จากนั้นก็จะใช้เป็น effect add a score เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ อันนี้ นับมาหนึ่งสองสามอันนี้เลยเนาะ มันต้องใช้เป็น scoreboard ครับผม scoreboard player add a tag เท่ากับ HP ครับผม แล้วก็ตามด้วย เราจะใช้เป็นอะไรดี ใช้เป็นอะไรดีวะ เราจะใช้เป็น HP แล้วกัน HP 1มานี่เลย ต่อมาผมให้เราเข้ามาชื่อแชทผมพิมพ์ผมครับ scoreboard objective add HP dummy ประมาณนี้เลย เอ้า อะไรเนี่ย อะไรนี่ โอเค เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เลย จากนั้นก็เป็น repeat objective อันนี้ตรง buff เนาะ delay 15ผมจากนั้นก็ effect add a score เท่ากับ HP เท่ากับ 1 นะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็ใช้เป็น eal health boost ถูกแหละ เออ health boost 20 0ครับผม buff 0คือ buff 1เนาะปรับเป็น true เรียบร้อย โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันปึ๊บ นี่เห็นไหม stat point ขึ้นมาแล้วเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันเป็นแค่ค่าขั้นต่ำอยู่ เราก็จะทำยังไงก็ได้เนาะ เราจะทำแบบสัก5ขั้นก็ได้เนาะแล้วแต่ตามใจเลย ให้เราก๊อป command ตรงนี้มานะครับผมเราก๊อปมาเนาะ แล้วก็มาวางครับผม แล้วก็แก้จาก0เป็น1แล้วก็แก้จาก1เป็น2นะครับผม ประมาณนั้นเลย โอเค ถ้าทำอีกขั้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยเนาะ เราก็วางๆไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค โอเคประมาณนี้เลย โอเคมาลองดูกันหนึ่งสองสามปึ๊บ เห็นไหม คือถ้าเราแบบ แต่ถ้าเกิดเราเผลอกดไปแล้วครับผม แต้มมันก็จะหักให้เราอัตโนมัติเลยพร้อมกับการที่เราได้เลือดเพิ่มนี่ นี่มองง่ายจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรา game mode 0เลยดีกว่า game mode S โอเค เห็นไหม ตอนนี้เรามี4หลอดปึ๊บปึ๊บ up อีก เลือดมีเท่าไหร่เลือดมี6 up อีกได้ไหมไม่ได้ มันตันแค่นี้ <laughs> อ่ะ up อีกก็ได้ up อีกก็ได้ปึ๊บแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราก็เพิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไร คือเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียก
เนี่ยคือแบบพอหายป่วยก็แบบเป็นอย่างนี้แหละ ก็เราทำแค่3ขั้นมันก็อัพได้แค่3ขั้นเนาะเป็นเรื่องปกติโอเค เดี๋ยว game mode คืนก่อนก็ประมาณนี้เลย
โอเคครับผมหลังจากที่เราทำหุ่นในส่วนของการให้ buff ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าการที่แบบเราครับผมได้ทำหุ่นอัพค่า buff นั่นแหละโอเคซึ่งไอ้ตรงนี้ผมเราไม่ต้องซ่อนนะครับผมขอโทษ แล้วกันในช่วงต้นคลิปเราไม่ต้องซ่อนเพราะว่า คือยังไงซะเราจะต้องมาตัวนี้เห็นไหม คือหุ่นตัวนี้ยังไงนะครับผมถ้าเกิดเราจะไม่ซ่อนใช่ไหมเราก็ต้องหาที่วางดีๆครับผมในการ ให้คนเล่นผมสามารถมาเดินมาอัพเองได้นะครับก็จะประมาณนั้นเลยเนาะ อันนี้เราใช้เป็นแท็กเป็นโชว์ใช่ปะเราใช้เป็นแท็กเป็นโชว์เนาะ ถ้าเราเลื่อนลงไปผมเลื่อนไปเลยเลื่อนจนถึงตรงนี้ตรง EQ ผมแล้วก็ dot tag เท่ากับโชว์ผมประมาณนี้เลยแค่นี้ครับผมเสร็จแล้วนะครับแท็ก โอเคแท็ก @p โทษก็ว่าอยู่ทำไมไม่รีมูฟให้ หลู่อย่าหลอนอย่าหลอน อันนี้เราเปิดอยู่ใช่ปะกดเปิดไหม เปิด พอ remove ปิดไป โอเคก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราดู ก็ไปคลิปขอทดสอบอีกรอบหนึ่งหน่อย โอเคก็จะประมาณนี้เลยผมก็ตกใจโอเคผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ